สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามาเอ็ดกับข้าวเนาะ เอ็ดอาหารเช้า เช้าวันหยุดเนาะจ้าทุกคน กับบรรยากาศหนาวหนาวเนาะ มื้อนี้ สิบ สิบหรือสิบเอ็ดองศานี่แหละช่วงเช้านี่คือแบบ คือเย็นแห้งเนาะ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกเนาะจ้าทุกคน เอ่อ ก่อนจะไปเอ็ดแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน เมนูมื้อนี้กับเมนูง่ายๆเนาะจ้าทุกคน เดี๋ยวแม่จะเอาให้เบิ่งเนาะ นี่จ้าทุกคน มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูมื้อนี้เนาะ แม่ก็ได้อัน ได้หมักไว้แล้วเนาะหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็จะเป็นปีกไก่ทอดเนาะ เป็นเมนูของเด็กๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเด็กๆอยู่บ้านเนาะวันหยุดก็จะกินกัน แม่ก็จะเสิร์ฟแป้ง แป้งอันนี้เป็นแป้ง แป้งสำเร็จเนาะ แป้งทอดกรอบแบบสำเร็จเนาะ แป้งโกกิจ้ะแม่ก็จะเสิร์ฟแป้ง แต่รสชาตินี่แม่ปรุงไว้ตั้งแต่หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละเนาะ แม่ก็จะเสิร์ฟแป้ง วันนี้ไปเบิ่งกระทะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะแม่ก็เสิร์ฟน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทาน้ำมันฮ้อนจักหน่อยเนาะ แม่ก็จะคลุกแป้ง เอาไก่คลุกแป้งทาน้ำมันเนาะจ้ะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนทอดกันจ้า นี่เนาะจ้ะ ไก่แม่ก็คลุกแป้งเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำมันก็น่าจะฮ้อนแล้วเนาะ นี่แม่ลองเอาจุ่มน้ำมันลองเบิ่ง เวลาทอดแม่ก็เอ็ดไฟอัน เอ็ดไฟอ่อนเนาะจ้ะทุกคน อย่ามันไหม้เนาะ เดี๋ยวแม่ผ่อนไฟแป๊บนึง นี่เนาะ เด็กๆบ้านนี้จะมักเนาะ อัน เมนูไก่ทอดนะ เป็นเมนูโปรดของเด็กๆเนาะก็กิน มื้อนี้ก็ทอดหลายเติบเนาะนี่ก็เกือบสองโลเนาะก็กินหมดมื้อเนาะกินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน เราก็ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันจะเหลือง งามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวมามาพลิกเนาะค่ะเนาะ จะอันจะใส่เหลืองจักหน่อยเนาะเราก็มามาพลิกด้านเนาะจ้ะทุกคน จ้าทุกคน พอสุกแล้วก็เอาขึ้นเนาะ ความเหลืองก็ประมาณนี้เนาะค่ะ แม่ก็จะเอาชิ้นที่อยู่ตรงกลางกระทะนะขึ้นก่อนเนาะ ค่ะ ก็จะได้สีสันประมาณนี้เนาะ จะเอาพอแบบ พอเหลืองอ่อนๆเนาะจ้ะทุกคน มันจั่งน่ากินเนาะ ที่เหลือแม่ก็จะทอดต่ออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนทอดแล้วเรียบร้อยหมด หมดหม้อเนาะค่ะเนาะ อาจจะได้ยินเสียงอันเสียงแก๊สแม่แม่นึ่งข้าวพร้อม นึ่งข้าวพร้อม นี่เนาะจ้าทุกคน ไก่แม่สุกแล้วเนาะ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ อันนี้เป็น เป็นปีกเนาะ เป็นปีกไก่ ปีกไก่บนนะจ้าทุกคน เกือบสองกิโลเนาะจ้ะเนาะก็ทอดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ วันนี้ก็แม่ก็จะตำมะโถเนาะตำมะโถให้พ่อบ้านแล้วก็ ส่วนเด็กๆก็จะจิ้มกับอัน ซอสมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะทุกคน เด็กๆก็กินกับซอสมะเขือเทศเนาะนี่อันนี้ก็เป็นเมนูมื้อนี้เนาะอาหารเช้ามื้อนี้เนาะจ้ะทุกคน แม่ก็ทั้งทอดทั้ง น้ำมูกไหลเนาะมื้อนี้อัน อากาศมันเย็นเนาะจ้ะทุกคนอากาศมันเย็นตื่นแต่เช้าก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะจ้ะเนาะ ก็ธรรมดาเนาะ นี่เนาะจ้า อันนี้เป็นไก่ทอดของแม่เนาะแม่ก็ถ่ายให้เบิ่งคือๆนี่จ้ะ ก็เกือบสองกิโลเนาะค่ะเนาะสองกิโลก็ทอดไว้เพื่อเด็กๆเนาะค่ะ จ้าทุกคนเดี๋ยวแม่จะขอตัวไปอันสายข้าวเนาะสายข้าวแล้วก็จะได้ตำมะโถไว้ให้พ่อบ้านเนาะจ้ะเนาะตำมะโถปีเนาะเดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะอย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้ะทุกคนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อาจจะได้ยินเสียงอนอน งอแงอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปเอ็ดกับข้าวให้มันแล้วแล้วก็แหละฟ้าวไปเอาอานอนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า